สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว ป้าปุ้มเคยสัญญาไว้ว่าจะมารีวิวจักรยานไฟฟ้านะคะ ยี่ห้อ JNT A สองพัน นะคะ เป็นจักรยานไฟฟ้าของเครือ Lion อี วี นะคะ ไปเปิดเว็บไซต์ดูได้ รู้สึกว่า เอ่อ เป็นแบรนด์ที่คนไทยสั่งประเทศจีนผลิตนะคะ ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขให้ป้าปุ้มด้วยนะคะ เพราะว่าป้าปุ้มไปนั่งส่องๆมาเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ ค่ายของคนไทยเนี่ยแหละ แต่ให้ประเทศจีนผลิตให้นะคะ เจ้าจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ย ที่ป้าปุ้มได้มาเนี่ย งบมันอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ จากร้านคอมโก้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ห้างเซียรังสิตนะคะ ป้าปุ้มไม่เคยไปนะ พอดีป้าปุ้มหาข้อมูลใน TikTok แล้วเจอนะคะ เจอก็เลยสั่งทางออนไลน์มานะคะ มาส่งให้ที่บ้านเลยนะคะ ไม่ได้ไปซื้อที่ห้างนะคะ เพราะว่าอยู่ในงบราคาที่ป้าปุ้มเนี่ย จ่ายไหวนะคะ คือไม่ได้ผ่อนนะคะ ซื้อสด จริงๆเจ้าจักรยานไฟฟ้าทรงนี้เนี่ย ป้าปุ้มเคยเห็นอยู่ อยู่ก่อนหน้านั้นหลายเดือนแล้วนะคะ ไปส่องๆมาเนี่ย มันจะมีอยู่แบรนด์หนึ่งนะคะ ยี่ห้อ เอ่อ ไอหมาเนอะ เวลาป้าปุ้มใช้ Google Microphone เอ่อ ขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหม พิมพ์หาป้าปุ้มก็จะ จะเอ่ยชื่อว่า ไอหมานะคะ เป็นของแบรนด์จีนเนอะ แต่ว่าเวลาเขาแปลออกมาเขาพ้องเสียงเป็นไอหมานะ เออ ป้าปุ้มก็เออตลกดีนะ <laughs> ก็เลยเรียกไอหมาแทนนะคะ ไอหมา ไอหมาเนาะ เจ้ารุ่นนั้นเนี่ยป้าปุ้มก็ไปส่องดูนะคะ เพราะว่าทรงเขาจะเหมือนกันมากเลยนะคะ จะแตกต่างกันหลายจุดอยู่เหมือนกัน เช่น อย่างฮับมอเตอร์เนี่ยของของเขาใช้เป็นของ Bosch นะคะ ยี่ห้อ Bosch ซึ่งเป็นยี่ห้อที่การันตีอยู่แล้วเนาะว่าคุณภาพเขาก็ค่อนข้างดีอะ Bosch นะคะ แล้วก็ตัว อ่า ป้าปุ้มก็สังเกตตัวตัวนี้ นี่เห็นไหม คอ คอเบาะนั่งนี่ เขาเป็นเบาะ เขาจะเป็นเหล็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก้าน อ่า ของ JNT เนี่ยเขาก้านเดียว ของไอหมาเนี่ยเขาก้านคู่นะคะ แล้วก็ ตัวช่องนี่ก็จะแตกต่างนะคะ ส่วนสเปคของรุ่นของไอหมานั้นเขาใช้เป็นแบตลิเธียม ที่ป้าปุ้มไปส่องนะคะ ป้าปุ้มไปส่องรุ่น เอ่อ ยู วัน Max เนอะ Max แปลว่าสูงสุดนะคะ ฮับมอเตอร์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็เป็นแบตลิเธียมนะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของจักรยานไฟฟ้าของไอหมารุ่นนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ พอๆกับ อืม มอเตอร์ไซค์น้ำมันน่ะ ป้าปุ้มงบไม่ถึงนะคะ ก็เลย ไม่ได้ซื้อตัวนั้น แต่จริงๆอะใจอะชอบ ชอบรุ่นนั้นมากนะคะ ไอหมา เพราะว่า มองไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่างบไม่ถึง แล้วพอมาเจอ เจ เอ็น ที อยู่ในงบประมาณที่ป้าปุ้มพอใจ พอจะจ่ายไหว แล้วก็ ระยะทางที่ป้าปุ้มขี่ไปขายขนมเนี่ย มันก็ ไม่ไกลจากบ้านนัก แล้วก็ กำลังไฟมัน มันถึงนะคะ คือมันถึงก็คือ ลักษณะว่าไปกลับบ้านได้สบายนะคะ เป็นรถจักรยานสายบรรทุกนะคะ อันนี้บรรทุกจริงนะคะ ที่เห็นนี่นี่ ในกระเป๋านี่ก็มีขนมนะคะ ป้าปุ้มทำขนมเค้กฝอยทองนะคะ ไปขาย ที่เห็นนี่ก็นี่ก็ขนมนะคะ ตะกร้านี่ก็ขนม ตรงนี้ก็ กล่องนี้ก็มีขนมเต็มนะคะ ยังมีที่ว่างเหลือๆก็คือตรงที่วางเท้าตรงนี้นะคะ ที่ อนาคตเดี๋ยวป้าปุ้มอาจจะไปสั่งกระเป๋า เอ่อ กระเป๋าเก็บร้อนเก็บเย็นเนี่ยใบใหญ่นะคะ ให้ให้เท่ากับตะแกรง ตะแกรง แหลกท้ายข้างหลังนี่นะ ให้เท่าเลยนะคะ ก็จะบรรจุ ขนมอะไรอีกได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ส่วน ตะกร้าหรืออะไรตรงนี้ก็จะโยกไปวางที่ตรงพักเท้า แต่จริงๆตรงนี้มันพักเท้าได้นะคะ แต่ทีนี้เขามีขา ขาพักเท้าตรงเนี้ย เวลาเราขี่แล้วเราวางเท้าตรงนี้ป้าปุ้มว่ามันวางแล้วมัน มันมีความรู้สึกว่าทรงตัวได้ดีกว่านะ ถ้าเราเอาเท้าคู่เรามาวางบนนี้มันมันเหมือนเวลาขี่แล้วมันจะหนีบหนีบเนาะ แต่ป้าปุ้มเออชอบ ชอบลักษณะอย่างนี้มากกว่านะ มีขาวางเท้าให้ข้างๆนั่นเนี่ย เวลาเราไม่ขี่ก็พับเก็บ แต่แต่ไม่เคยพับเก็บหรอกเพราะว่ามันกางตลอดนะคะ ทีนี้ก็เลยจะมารีวิวว่าผ่านไปเออป้าปุ้มได้รถมาตั้งแต่เดือน วันที่หนึ่งกุมภาเลยนะคะ แล้วก็ ผ่านไปกี่เดือนละสามเดือนกว่าสามเดือนกว่าแล้วก็เลยจะมารีวิวว่า เอ่อคุณภาพรถมอเตอร์ไซค์เอ้ยไม่ใช่จักรยานไฟฟ้าของป้าปุ้มเนี่ยยัง โอเคอยู่ไหมนะคะป้าก็สรุปว่ายังยังเป็นที่พอใจอยู่นะคะ ชอบมากเลย บิดสนุกมากเลยค่ะ มันมีอยู่เอ่อสามเกียร์นะคะป้าปุ้มก็ตอนนี้ตอนแรก หัดขับใหม่ๆก็ใช้ เกียร์หนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ระดับสองแล้วนะคะ ไม่ถึงสาม แค่สองนี่ความเร็วก็แตะอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบกว่าก็ก็แรงแล้วนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ใช้มามีปัญหาอะไรไหม มีนะคะ อ่า วันนั้นไปขายขนมมาจำไม่ได้แล้ววันไหน ไปขายขนมมาแล้วอยู่ๆบิดกลับบ้านนะคะ เครื่องดับเฉยเลย แล้วป้าปุ้มค่อนข้างจะมั่นใจว่า ชาร์จเต็มนะคะถ่านไม่น่าหมดแน่นอน ทีนี้ทำยังไงล่ะ โอ้โห อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว นึกถึงเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมีสามล้อพ่วงนะคะ โทรไปให้เพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือนะคะ ให้เขามาช่วย มาช่วยยกจักรยานกลับบ้านให้หน่อยนะคะ เพราะว่าอีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว นี่เพื่อนบ้านเขาก็มารับนะคะ พอทอ พอ พอตอนมา มารับปุ๊บเนี่ย สองคนผู้หญิงนะคะ เพื่อนบ้านเป็นผู้หญิงนะ ไอเราก็ผู้หญิงนะ ก็ช่วยกันยกเจ้าจักรยานคันนี้ขึ้นสามล้อ สามล้อพ่วงนะ เอ่อ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ไม่ใช่สามล้อพ่วง มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง พอดีมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอยู่ในตรงนั้นพอดีนะ เขาก็เลยช่วยยก โอ้โห ขนาด สองสาม คนช่วยกันยกขึ้นรถ อ่า จักรยาน พ่วง เอ้ย มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ย คันนี้มันหนักมากเลยนะ มันหนักอะไรรู้ไหม มันหนักแบตเตอรี่ ทีนี้ป้าปุ้มก็ลืมนึกไปว่า เออ สามารถถอด เปิดฝาเนี่ย แล้วยกแบตเตอรี่ออกมาได้นะคะ ออก ยก ยกแบตเตอรี่เนี่ยออกมาก่อน แล้วค่อยยกตัวจักรยานเนี่ยขึ้น ขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะ มันเบาเลยทีเนี้ย แต่วันนั้นน่ะ คือความที่ตกใจอะ ขี่ครั้ง ขี่ครั้ง ครั้งแรก จักรยานไฟฟ้าครั้งแรก แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนอะ เราก็ลืมนึกไง ความที่เราลืมนึกว่า แบตเตอรี่มันสามารถถอดได้ ตอนนี้รู้แล้วว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรแบบเนี้ย แล้วต้องยกขึ้นรถหรือขึ้นอะไรเนี่ย ถ้ามันหนักมากก็คือถอดเจ้าแบตเตอรี่ออกมาเลยนะคะ เชื่อไหมเจ้าแบตตัวนี้มันมีห้าก้อนนะ คนเดียวยกไม่ไหวนะ ป้าปุ้มต้องยกกับลุงเปียกสองคนนะ ขนาดยกกันสองคนแล้วมันยังหนักเลยนะ <laughs> ทีนี้สาเหตุของรถที่มันดับเนี่ยเพราะอะไร ก็คือตอนแรกก็ไม่รู้นะ หาสาเหตุ โทรไปถามทางร้าน ทางร้านก็ ตอบมาไม่ตรง ไม่ตรงจุดนะ ทีนี้พอดีลุงเปียกเขาก็ค่อนข้างจะรู้เรื่องอะไรพวกนี้บ้างนะ ก็เลยเปิดฝาแบตเตอรี่ดู ทีนี้ แบตเตอรี่เนี่ย มันจะมีกล่องของมัน ครอบเอาไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องขันน็อตเปิดฝาข้างในออกมาถึงรู้ว่าเออฟิวส์ ฟิวส์มันขาดนะคะ คือ เอ่อมันจะมีฟิวส์ที่อยู่ต่อเชื่อมระหว่างแบตเตอรี่เนี่ยห้าก้อนอยู่ในนั้นนะคะ เป็นฟิวส์ขนาด ยี่สิบ โวลต์ มันขาดนะคะ ทีนี้ก็เลยรู้ปัญหาว่า อ๋อ ฟิวส์มันขาดเนาะ ก็เลยวิ่งไปหาซื้อฟิวส์วันนั้นจะสั่งออนไลน์ก็ไม่ทันนะ เพราะว่า มันใช้เวลาไง ก็เลยไปหาแถวบ้านก็ได้ฟิวส์มาสองอัน ลุงเปี๊ยกเขาก็ซื้อฟิวส์ขนาด ยี่สิบ จริงๆอ่ะฟิวส์มัน ยี่สิบ โวลต์ เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบห้า โวลต์ ตัว ตัวดูที่ตัวเลขที่มันอยู่ใน ติดกับตัวฟิวส์นะ เขียนว่า ยี่สิบห้า ไม่ใช่โวลต์สิ ยี่สิบห้า แอมป์ ยี่สิบห้า แอมป์ แล้วลุงเปี๊ยกเขาไปซื้อมาไอ้ตัวฟิวส์เนี่ย ยี่สิบ แอมป์ คือน้อยลงไป น้อยลงไปหายไป ห้า แอมป์กับ สามสิบ แอมป์ วัน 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 วันนั้นก็เลยลุงเปี๊ยกเขาก็ แก้ไขให้นะคะ ก็แกะแกะแล้วเขาก็ใส่ฟิวส์ตัว ตัว ยี่สิบ แอมป์ให้ วันถัดมาป้าปุ้มก็ไปขายขนมอีกนะคะ เชื่อไหม ขากลับเหมือนเดิมเลย แล้วตาย รถตายตรงจุดเดิม เครื่องดับตรงจุดเดิม เป๊ะเลย สรุปคืออะไรไหม มันขาดอีกแล้ว ต้องโทรไปหาลุงเปียกนะขี่เอ่อขับรถกลับมามามาถอดเอาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้นะถอดกันอยู่ริมถนนนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าแอมใหม่เพราะว่าลุงเปียกซื้อมาสองอันมันมีอันหนึ่งที่เป็นสามสิบแอมป์ ก็ นั่นแหละนั่งแงะนั่งแกะอยู่ตรงนั้นน่ะริมถนน ใส่สามสิบแอมป์ ถึงจะกลับบ้านได้นะคะแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะว่า ลุงเปียกเข้าใจว่าวันวันนั้นน่ะอากาศร้อนมาก เจ้าจักรยานไฟฟ้าของป้าปุ้มเนี่ยเจ้าน้องหอยทากน้อยของป้าปุ้มเนี่ย หนึ่งอากาศมันร้อนแล้วตัวแอมมันน้อย เป็น heat stroke ก็เลยดับนะคะดับสองวันติด ทีนี้พอเปลี่ยนเป็นสามสิบแอมป์แล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาอีกเลยนะคะก็ยังใช้ได้ดี และต่อมาปัญหาก็คือ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ป้าปุ้มขี่จักรยาน <coughs> ขากลับอีกนั่นแหละ หลังจากไปขายขนมก็กลับมาบ้านพอดีมันมีเศษกระจกน่าจะมีอุบัติเหตุอะไรอยู่ริมถนนเนี่ยแล้วมันมีเศษกระจกป้าปุ้มก็เลยวิ่งวิ่งทับเศษกระจกโดยที่ไม่ไม่ทันเห็นนะคะพอกลับมาบ้านป้าปุ้มก็เลยเออดูซิว่า ล้อมันมีปัญหาอะไรไหมล้อหน้ามีปัญหาอะไรไหมเพราะเหยียบกระจกเข้าไปเต็มๆนะคะก็มานั่งดูก็ไม่มีก็มาไล่ดูล้อหลังนะคะปรากฏว่าเอ๊ะเห็นอะไรเงาเงาแวบๆอยู่ล้อหลังเหมือนตะปูเลยนะ ป้าปุ้มก็หยิบเข้าไปหยิบครีมเลยนะคะอุปกรณ์หยิบครีม ดึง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  ดึงยิ่งดึงยิ่งยาวยิ่งดึงยิ่งยาวตอนแรกลมยางมันก็ยังแข็งๆนะไม่ได้มีปัญหาว่ายางมันจะรั่วหรืออะไรนะ เนี่ยมันเนี่ยมันจะมีตรงตรงตรงตำแหน่งตำแหน่งเนี่ย วันนั้นป้าปุ้มเอาไปปะแล้ว เนี่ยมันมีแบบเหมือนตะปูอ่ะป้าปุ้มก็ดึงใหญ่เลยนะ ดึงยิ่งดึงยิ่งยาวพอดึงออกมาปุ๊บสุดปลายปั๊บ ลมยางออกฟี่ เลยทีนี้ลุงเปียกก็เลยว่าป้าปุ้มอ่ะไปดึงทำไม ถ้าไม่ดึงน่ะมันก็ยังขี่ ขี่ไปปะที่ร้านปะยางได้เหรอก็บอกอ้าว ป้าปุ้มไม่รู้นี่ไม่เคยมีเอ่อ มอเตอร์ไซค์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่เคยขี่อะไรพวกนี้มาก่อนเราก็ไม่รู้นะว่าเออ ถ้าเรารู้ว่ามันมีอะไรตำเนี่ยอย่าไปดึงนะ ขี่ไปปะเลยทีนี้ก็อ้าวเสร็จแหละดึงออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะแปะรูปไว้ให้ดูนะโอ้โหดึงออกมานี่ตกใจนะมันไม่ใช่ตะปูนะมันเป็นเหมือนเหล็ก เหมือนเหมือนเหล็กเส้นอะไรไม่รู้มันยาวประมาณเนี้ยสองนิ้ว เห็นแล้วตกใจเลยโหไปตำอีตอนไหนวะ เราเราขี่ไปทับมันตอนไหนมันมันไม่ใช่ตะปูด้วยนะมายังไงเนาะเอออะไรประมาณเนี้ยทีนี้ทำไงล่ะเรียกเพื่อนบ้านคนเดิม <laughs> ตลกมากเลยพอดีมันมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆบ้านป้าปุ้มนะแต่เขาซ่อมมอเตอร์ไซค์พวกมอเตอร์ไซค์น้ำมันนะพวก จักรยานไฟฟ้าอะไรพวกนี้เขาทำไม่เป็นนะแต่เขาแกะเกอะอะไรเนี่ยพอพอรู้เรื่องเนาะทีเนี้ยก็เลยเรียกเพื่อนบ้านนะมาช่วย ยกรถจักรยานไฟฟ้าของป้าปุ้มไปที่ร้านนี้หน่อยนะคะแล้วก็เอาแบตเอาแบตเตอรี่ออกนี่คือเบาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวแล้วก็ใส่รถรถยนต์ให้ลุงเปียกขับขับตามไปประกอบร่างที่หลังนะคะพอไปถึงร้านนะเขาก็เขาไม่เคยเอ่อซ่อมอะไรพวกนี้ใช่ไหม พวกเครื่องยนต์เครื่องอะไรเนี่ยเขาไม่รู้หรอกแต่เขาถอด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 เขารื้อระบบสายไฟตรงนี้ใต้นี้ด้วยรื้อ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 ถอดนู่นถอดนี่ถอดนู่นเราก็เอ๊ะตกใจ ถอดออกมาแล้วเขาจะประกอบร่างเหมือนเดิมได้ไหมเนาะเขาไม่ใช่ร้านพวก อี วี ซ่อมจักรยานไฟฟ้า อี วี อะไรพวกนี้นะเพราะว่าจริงๆป้าปุ้มมาเล็งๆร้านไว้แล้วนะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยร้านนี้จะเป็นร้านแรกๆที่ป้าปุ้มจะจะส่งเขาไปนะแต่พอดีเขาไม่มีบริการ service นอกร้านเพราะว่ามันอยู่อยู่ไกลนะ หลายกิโลอยู่เขาบอกว่าถ้ามันแค่ปะยางเองเขาอะซ่อมพวกเครื่องยนต์หรือว่าอัปเกรด จักรยานไฟฟ้าได้เช่นเปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าปะยางเนี่ยมันเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขาอะนะถ้าเขาวิ่งมามาดูให้เราเนี่ยเราจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยช่างที่บ้านเขาก็แกะแกะแกะ แกะจนแบบว่ามันหลุดออกมาแล้วนะไอ้เจ้าล้อวงล้อเนี่ยที่มี hub motor เนี่ยมันก็หลุดออกมาจากเฟรมของเขาแล้วเนี่ยเขาถอดหมดเลยนะ ทีเนี้ยไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีสายไฟเนี่ยที่ตรงล้อเนี่ยมันก็พ่วงไปหมดเลยเนี่ยเขาจะถอดเขาจะถอดออกให้หมดเลยนะเราก็เอ๊ะเขาถอดได้ไหมวะเราก็ เก่งๆนะคือความหมายของเขาเนี่ยเราตอนแรกเราไม่รู้นะคือเขาจะถอดถอดเจ้าเจ้าเจ้าจานตัวเนี้ยแล้วก็ตัววงวงยางล้อเนี่ยที่รั่วเนี่ย ให้เราเนี่ยเอาไปปะที่ร้านปะยาง สรุปแล้วเขาถอดไม่ได้นะแล้วเขาก็มาเลยเอ๊ะตัดสินใจดีนะเขาตัดสินใจถูกแต่จริงๆเขารื้อระบบตรงนี้หมดเลยนะเนี่ยข้างในเนี่ยป้าปุ้มก็จะเห็น แผงเลยนะว่ากี่โวลต์กี่โวลต์เนี่ยไอ้เรียกเขาเรียกอุปกรณ์อะไรไม่รู้ของเขาเนี่ยอยู่ในเนี้ย ป้าปุ้มก็ถ่ายรูปเอาไว้ดูไว้เป็นเป็นตัวอย่างเผื่อข้างในมันมีปัญหาอะไรเราก็จะได้ดูได้นะว่ามีกล่องหน้าตาแบบนี้เอามา ขายเอ่อในออนไลน์มีขายไหมอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ ถอดตัวนี้ไม่ได้เพราะมันพ่วงกับสายไฟพ่วงกันไปหมดเลยเขาก็เลยเอาอุปกรณ์เขางัดเอาแต่ยางนี่ออกมาเออถ้าตัดสินใจ ตั้งแต่แรกว่าเอายางเอายางเนี้ยออกมาอย่างเดียวเนี่ยงัดออกมาแค่นั้นก็จบแล้ว ไม่ต้องมานั่งรื้อแผงอะไรตรงเนี้ยเนี่ยเขารื้อหมดเลย ป้าปุ้มก็เอายางไปปะที่ร้านปะยางเขาปะด้านในนะอยู่ข้างใน พอปะเสร็จก็เอามาให้ที่ร้านเขาประกอบร่างเข้าไปเหมือนเดิมโอ้โล่งใจเลยที่ว่าเขา ฝรั่งไม่ทำเกินนะประกอบประกอบได้เหมือนเดิมก็กลับมาวิ่งได้นะคะ นี่ สรุปแล้วก็ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็โดนไปแค่สองดอกก็คือ <laughs> ฟิว ฟิวเสียฟิวขาดนะคะถ้าใครเจอปัญหาว่าเรามั่นใจว่าเราชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ยแล้วอยู่ๆขี่ไปแล้วมันดับเนี่ยก็คือให้ดูที่ฟิวด้านในกล่องแบตเตอรี่ก่อนนะคะแล้วก็ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของยางเนอะโดนตะปุงตะปูเนี่ยก็คือปัญหาที่เจอก็สองเรื่องนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ คุณภาพตอนนี้ที่ป้าปุ้มคิดนะก็ยังยังพอใจอยู่นะคะ กับจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะคือชอบมากอะเอาง่ายๆเพราะว่า ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย เราไม่ได้ขี่ ไปนู่นไปนี่ที่จะแบบวิ่งหลายกิโลหลายร้อยกิโลอะไรอย่างเงี้ย แค่ระยะทางใกล้ๆบ้านนะคะ วิ่งไปขายขนมแล้วก็วิ่งกลับนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวป้าปุ้ม จากคลิปแรกไม่ได้บอกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนีบโทรศัพท์ที่เขาติดมากับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วถ้าสมมุติเราเป็นพวกเอ่อ ส่งของไรเดอร์เนี่ย ตัวนี้เขาติดมาให้แล้วป้าปุ้มไม่รู้ตอนแรกไปดูคลิป มันมีเอ่อเห็นไหมนะเนี่ย สามารถชาร์จมือถือเราได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติเป็นไรเดอร์นะ ที่จะต้องดูแผนที่ จี พี เอส อะไรพวกเนี้ย กลัวถ่านหมดเนี่ย เราเอาสาย ยู เอส บี เนี่ยมาเสียบตรงเนี้ย เขาก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่มา มาชาร์จมือถือให้เราได้เลยนะคะ แต่ป้าปุ้มส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่า ไม่ได้ส่งของอะไรนะ แค่ขี่ไปขายขนม และอีกอย่างเราก็ไม่อยากใช้ ไฟจาก แบตเตอรี่ มันดึงไฟก็กลัวเดี๋ยวไฟหมดเนอะ เพราะว่า ระยะทางของเขาเนี่ยเขาเขาเขา เขาเคลมไว้ว่าวิ่งวิ่งได้หกสิบกิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ เออวันนั้นป้าปุ้มก็ลองไม่ได้ไม่ได้ชาร์จ แบบว่าลองดูว่ามันจะวิ่งได้ประมาณไหนก็คือวิ่งไปกลับร้านที่ป้าปุ้มไปขายขนมเนี่ยได้ประมาณสองวันถ่านก็จะแบตก็จะหมดนะคะ ก็เตรียมชาร์จได้เลย แต่ ทุกวันนี้คือป้าปุ้มขี่ไปแล้วก็พอกลับมา ตอนเย็นจะชาร์จป้าปุ้มจะชาร์จตอนกลางคืนมืดๆนะคะ เพื่อให้เขา กล่องกล่องชาร์จเขาจะได้ไม่ร้อนมากเนาะก็คือไม่ต้องรอให้ แบตเตอรี่หมดน่ะชาร์จเลยชั่วโมงสองชั่วโมงก็เต็มแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อนาคตป้าปุ้มก็คิดว่าถ้า ใช้แบตตะกั่วไปก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าเออมันเสื่อมหรืออะไรก็ค่อยเปลี่ยน เป็นแบตลิเธียมนะคะ เพราะว่า เจ้าแบตตะกั่วเนี่ย ป้าปุ้มไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือมันหนักนะคะ ถ้าเป็นแบตลิเธียมเนี่ยมันจะเบานะ ผู้หญิงก็จะยกได้ อย่างเขาเคลมไว้ว่าสามารถยกเข้าไปชาร์จในบ้านได้อะป้าปุ้มไม่ยกนะคะ แค่คนเดียวก็ยกไม่ไหวแล้วมันหนักมากๆนะ แบตเตอรี่ห้าก้อน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะว่าจริงๆเนี่ย เจ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมัน เสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟบ้านแล้วก็คือชาร์จได้เลยนะ ถ้าอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเขามี สาขาเยอะไงทั่วประเทศใช่ไหมคะ ถ้าเขามีบริการที่แบบว่าเออเราสามารถ พกเอ่อกล่องชาร์จไปได้ด้วยเนี่ยก็ เผื่อกรณีฉุกเฉินถ่านหมดแล้วก็ แวะ เอ่อเซเว่นอีเลฟเว่นถ้าเขามีตู้ ตู้ชาร์จเนาะ เก็บเงินก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันก็ เซเว่นมันเยอะไงถ้ามีบริการตรงนี้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปจอด ไปจอดชาร์จไฟแล้วเขาจะมีเคาน์เตอร์ เอ่ออยู่ในเซเว่นใช่ไหมไว้ให้ลูกค้าไว้นั่ง ชิลๆนั่ง กินขนมกินกาแฟรอไปได้นี่ก็จะดีมากเลยนะป้าปุ้มขอแนะนำตรงจุดนี้นะคะเพราะว่าพื้นที่มันก็ไม่ได้เยอะนะใช่ไหมล่ะมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆใช่ไหมถ้ามีจุดมุมนึงเนี่ยอย่างหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็มีจุดหนึ่งไว้ให้ เอ่อลูกค้าได้ชาร์จจักรยานนะเนาะชาร์จจักรยานไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยอนาคตมันต้องมาแน่อยู่แล้วใช่ไหมเทคโนโลยีใหม่ๆอะเนาะ ป้าปุ้มก็อยากจะขอแนะนำตรงจุดนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างขอฝากไว้ <laughs> ป้าปุ้มสนใจถ้ามี ถ้ามีเงินนะป้าปุ้มก็สนใจไอ้เจ้า เจ้าทรงที่คล้ายๆกับเจ้า เจ เอ็น ที รุ่นนี้นะคะก็คือไอหมาเนาะ ถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ป้าปุ้มป้าปุ้มก็ยินดีรับนะคะ <laughs> เพราะชอบตัวนั้นมากเลยอยากอยากจะลองขี่มากเลยแต่ทีนี้งบมันไม่ถึงนะคะ มีงบประมาณไม่พอเพราะว่าไม่อยากเป็นหนี้นะป้าปุ้มไม่ชอบผ่อนเนาะ ถ้ามีเงินก็ซื้อสดแหละประมาณเนี้ยเพราะว่า เพราะว่าดูเจ้ายี่ห้อไอหมานั้นมาก่อนเจ้าเจ้ายี่ห้อ เจ เอ็น ที นี้นะคะ แต่คือได้ระดับนี้ก็คือพอใจแล้วว่าเราใช้งานแค่นี้จริงๆนะคะ เราไม่ได้ใช้ แบบว่า เป็นอาชีพที่แบบเอ่อมอเตอร์ไซค์น้ำมันแล้ววิ่งทั่วราชอาณาจักรอะไรเงี้ยอย่างคนที่เขาขายลอตเตอรี่ที่มาขายตาม ร้านอาหารทั่วไปเนี่ยเขาจะวิ่งทั้งวันเลยนะไปร้านนู้นไปร้านนี้เนี่ยเขาใช้เขาใช้เอ่อมอเตอร์ไซค์น้ำมันมันจะคุ้มไงถ้าใช้อย่างเงี้ยมัน มันต้องเสียเวลาไปนั่งชาร์จ ชาร์จไฟฟ้าเนี่ยเป็นชั่วโมงไอ้เรื่องเรื่องชาร์จเนี่ยชาร์จชาร์จนานชาร์จเร็วเนี่ยป้าปุ้มไม่ไม่ได้ ซีเรียสตรงนั้นนะแต่ป้าปุ้มอยากได้ระยะทางมากกว่า อย่างเช่นถ้าสมมติว่าชาร์จครั้งหนึ่งนะแล้ววิ่งได้ประมาณสักร้อยกิโลแค่นี้ก็พอใจแล้วนะนั่นคือเรื่องของอนาคตที่ป้าปุ้มอาจจะต้องหาเงินไปอัปเกรดนะคะแต่ถ้าอย่างที่บอก ท่านใดเป็นเอ่อ จะเป็นสปอนเซอร์ไอ้เจ้า ไอหมาให้ป้าปุ้มป้าปุ้มก็ยินดีนะคะโอเคค่ะก็จบการรีวิวเจ้า จักรยานไฟฟ้าคันนี้ของป้าปุ้มนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มาแนะนำเพิ่มเติมก็จะมา อธิบายให้ฟังนะคะ ว่าปัญหาอะไรมีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะว่าตอนนี้ที่มีปัญหาก็อย่างที่บอกมีแค่สองเรื่องเท่านั้นที่โดนไปตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณภาพก็ยังโอเคอยู่สำหรับป้าปุ้มอะพอใจมากเลยนะคะพาไปหาเงินนะคะคันนี้ พาป้าปุ้มไปหาเงินนะคะ โอเคค่ะใครที่อยากจะซื้อไปใช้ขี่ในหมู่บ้านป้าปุ้มแนะนำนะคะ ดีกว่าเจ้าคันเล็กๆแบบที่คุณยายขี่มันจะวิ่งช้าๆทำไปทำมาแล้วก็มันไม่ทันใจอะเนาะ อยู่ระดับห้าสิบกิโลเมตรเนี่ย ประมาณเอ่อเกียร์เกียร์สองนี่ คือวิ่งบิดสนุกมากเลยขี่ช้าๆไม่ต้องขี่เร็วก็ วิ่งได้ปลอดภัยปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ